อามาตาคาโยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมเอง Jino นะครับแล้วในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปทำไอเทมหน้ากากในเกม Bee Swarm Simulator นะครับและเจ้าหน้ากากที่เรากำลังจะไปทำกันนะครับมันคือหน้ากากที่ดีที่สุดของสายสีขาวนะครับทุกคนลองคิดดีครับว่ามันคือหน้ากากอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วมันก็คือหน้ากาก Gummy Mask นะครับซึ่งการที่เราจะสามารถไป craft หน้ากาก Gummy Mask นะครับเราเราจะต้องมีแบตกูระดับ silver ขึ้นไปนะครับเราถึงจะสามารถไปทำไอเทมนั้นได้นะครับหรือไม่ก็เราจะต้องมีเพิ่งยี่สิบตัวขึ้นไปอย่างต่ำนะครับคือเราจะสามารถเข้ามาได้นะครับและก็ทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีเพิ่ง Gummy Bee อยู่ตรงนี้นะครับมันคือที่ซื้อนะครับซึ่งเราสามารถซื้อได้ด้วยการมี gumdrop สองพันห้าร้อย ชิ้นขึ้นไปนะครับโดยเราจะสามารถซื้อได้เลยนะครับทุกคนครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ Amazing มากนะครับแต่วิธีที่เราจะสามารถไปซื้อหมวก Gummy Bat ได้นะครับคือเราจะต้องมาเหยียบหัวของ Gummy Bee ตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นให้ทุกคนนะครับใช้ gumdrop นะครับทำการหยิบ gumdrop ขึ้นมาแล้วก็ใช้ครับเห็นไหมเราก็จะ warp มาได้แล้วครับทุกคนครับและในตรงนี้นะครับมันก็จะมีเอ่อกาวฟรีทุกคนได้นะครับถ้าทุกคนมีแบตแล้วนะก็สมมติว่าแบตยิ่งเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะครับและตรงหน้าเรานะครับมันก็จะมีเอ่อของขายนะครับเราก็สามารถมาซื้อได้เลยนะครับนั่นก็คือหมวก Gummy Bee นะครับเออไม่ใช่ดีไม่ใช่ Gummy Bee มันคือ Gummy Mask นะครับคือหน้ากาก gummy นะครับทุกคนครับซึ่งคุณสมบัติของมันนะครับค่อนข้างที่จะแบบว่า Amazing มากเลยนะครับคือมันจะบวกกูให้เราครับค่อนข้างที่เยอะนะครับแล้วก็บวกการเก็บเกสรดอกไม้สีขาวได้เยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการคูณกระเป๋าของเรานะครับในทุ่งดอกไม้สีขาวเยอะมากขึ้นนะครับคือแปลว่าถ้าเรามีหน้ากากอันนี้นะครับแล้วเราไปฟาร์มอยู่ที่เอ่อทุ่งดอกไม้สีขาวครับคือกระเป๋าของเราก็จะถูกคูณขึ้นมาให้แบบเก็บได้เยอะขึ้นนะครับและวิธีการ craft ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะขออธิบายแบบเร็วๆเลยก็แล้วกันนะครับในการที่คุณจะสามารถ craft Gummy Bear ได้นะครับคือคุณจะต้องมีแบตกูระดับ silver ขึ้นไปครับเพื่อเข้ามาที่นี่ได้นะครับเพราะว่าเราเราจำเป็นจะต้องเข้ามาที่นี่ครับถ้าเราไม่เข้ามาเราก็ craft ไม่ได้นะครับและเราก็จะต้องมีไอเทมห้าอย่างอันนี้ขึ้นไปนะครับในการที่เราจะสามารถ craft หน้ากากนี้ได้นะครับนั่นก็คือกาวสองร้อยห้าสิบชิ้นอีดิเซียมหรือมิตามินค่าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับหนึ่งร้อยชิ้นน้ำมันหรือ oil หนึ่งร้อยชิ้นและก็ glitter อีกหนึ่งร้อยชิ้นนะครับท่านผู้ชมและอย่างสุดท้ายที่มันต้องการนะครับนั่นก็คือ potion น้ำยาสีม่วงนะครับทุกคนครับซึ่งเราสามารถหาได้จากการเอากระถางต้นไม้ไปปลูกตาม field ต่างๆแล้วหลังจากนั้นก็เอา buff น้ำยาสีม่วงที่เรามีตรงนี้น่าจะประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับไปที่ สามสิบห้า B Zone หรือว่าที่ของ Spirit Bear อยู่นะครับมันจะเป็นขวดใหญ่ๆประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ไป craft เป็นขวดนะครับนั่นก็คือการใช้เวลาสิบสองชั่วโมงต่อหนึ่งขวดนะครับและใช่เอ้หน้ากาก Gummy Bee มันต้องการอยู่ประมาณหนึ่งขวดขึ้นไปนะครับเอาละเราได้รู้ข้อมูลเบื้องต้นของมันแล้วเราจะมา craft กันเลยนะครับท่านผู้ชมเอาละกด claim item ป้างได้แล้วนะครับ Gummy Mask สุดเท่สุดเฟี้ยวนะครับ เอาละนะครับทุกคนเราได้ไปกันแล้วครับ Gummy Mask สุดโหดนะครับ โอ้โห ของไอเทมที่ผมมีนี่หายไปหมดเลยนะครับ โย่ Gummy Mask ว้าว สีสวยใช้ได้แล้วก็หน้าตูดมากแต่ไม่เป็นไรครับ โอเค มา การที่เรามี Gummy Mask นะครับ คือเราจะสามารถคุยกับ Gummy Bee ตรงนี้ได้ครับไม่ใช่ Gummy Bear เออเราจะสามารถคุยกับ Gummy Bear ตรงนี้ได้ครับ ปกติเราจะไม่สามารถคุยกับมันได้นะครับถ้าเราไม่มีเออหน้ากากหรือไม่ก็รองเท้า gummy นะครับ แต่ตอนนี้เรามีแล้วเราสามารถคุยกับมันได้ครับ แล้วมันก็จะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่มันเกี่ยวกับการให้ quest นะครับ แต่เอาเป็นว่าเราสามารถคุยกับมันได้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถออกได้แบบปกตินะครับ แล้วมันก็จะไม่ฆ่าเราครับถ้าเราไม่มี Gummy Bear หรืออะไรครับถ้าเราไปคุยกับมันครับ มันจะฆ่าเรานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างชั่วมาก เจ้าหน้ากาก Gummy Mask ตรงนี้นะครับ มันจะมี passive ให้เรานะครับ นั่นก็คือมีสอง passive นะครับ นั่นก็คือ passive เหรียญตานะครับ แล้วก็ passive ที่เราจะสามารถกลายเป็นหมี Gummy Bear นะครับ ซึ่งใช่คุณฟังไม่ผิดเราจะสามารถกลายเป็นหมี Gummy Bear ได้นะครับ passive แรกนะครับนั่นก็คือ passive เหรียญแตกนะครับ คือ passive นี้สามารถปลดล็อกได้และเราสามารถเอามาใช้ควบคู่กับ passive ของ Gummy Mask ได้นะครับ ซึ่งเราจะต้องเคย craft ไอ้หน้ากาก Honey Bee ก่อนนะครับ เราจะสามารถมาใช้ passive นี้ควบคู่กับเออหน้ากาก Gummy Mask ได้นะครับ ถ้าเราไม่เคย craft หรือว่าเราไม่เคยมีเออไอ้หน้ากาก Honey Bee นะครับ เราก็ไม่สามารถใช้ความสามารถนี้เทียบคู่กับหน้ากาก Gummy Mask ได้นะครับ เอาละเราลองมาทำความเข้าใจกับอีก passive หนึ่งของหน้ากาก Gummy Mask กันเลยนะครับ นั่นก็คือ passive ที่เราจะสามารถแปลงร่างกายเป็นหมี Gummy Bear ได้นะครับทุกคนครับ ซึ่งการที่เราจะสามารถใช้ passive นี้ได้ครับ คือเราจะต้องมีผึ้งที่มีชื่อว่า Gummy Bee ก่อนนะครับ และเมื่อเรามีผึ้ง Gummy Bee แล้วนะครับ คือเราจะต้องทำการเก็บโทเค็นที่ไอ้ผึ้งตัวนี้มันสร้างขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทเค็นอะไรก็ตามนะครับ คือเราจะต้องเก็บไปประมาณ สิบ โทเค็นขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้ passive นี้มันทำงานนะครับ เมื่อ passive นี้มันทำงานนะครับทุกคนครับ มันก็จะเป็นการเสกเจ้าตัว Gumdrop ไปเคลือบดอกไม้ที่เรากำลังฟาร์มอยู่นะครับ สมมติว่าคุณกำลังฟาร์มอยู่ที่ Blue Flower ใช่ไหมคุณเก็บโทเค็นครบ สิบ อันแล้ว หลังจากนั้นมันก็จะทำการเสก Gumdrop นะครับเต็มสวนดอกไม้ที่เรากำลังฟาร์มอยู่นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่แบบ Amazing มากนะครับ และนอกจากนั้นนะครับตัวละครของเราก็จะถูกเปลี่ยนเป็นหมีนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นหมี Gummy Bear แบบนี้เลยนะครับ แต่นอกจากว่ามันจะเปลี่ยนแล้วมันยังจะเพิ่มความสามารถพิเศษให้เราค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เพิ่ม Gummy Bee ของเราด้วยนะครับ เอาง่ายๆนะครับ มันจะเป็นการ buff ตัวเรากับผึ้งของเรานะครับ ที่เป็นแค่ผึ้งตัวเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือ Gummy Bee นะครับ คือเราจะวิ่งโคตรพ่อโคตรแม่จะเร็ว และผึ้งของเราก็จะบินเร็วมากๆ เราก็จะเก็บได้เร็วขึ้นผึ้งของเราก็จะเก็บได้เร็วขึ้นประมาณนี้นะครับทุกคนครับ และในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ไปเจอกันในคลิปหน้าในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ